คนตัวแข็งตัวตึงมากให้ใช้วิธีนี้ในการยืด เดี๋ยววันนี้ครูจะมายกตัวอย่างท่าที่เน้นในการยืดบริเวณกล้ามเนื้อหลังขาแล้วก็ข้อสะโพกนะคะ เราจะใช้เบาะมารองแบบนี้ คือวิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ตัวแข็งตัวตึงจริงๆ หรือเป็นคนที่ต้องใช้ขาเยอะนะคะ จากการเป็นนักกีฬาก็ใช้ได้นะคะ ท่ายืดนี้ให้เราเหยียดขาสองข้างมาข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เอาขาสองข้างเนี่ยเข้ามาติดกัน แล้วก็สะโพกของเราเนี่ยวางบนเบาะไว้ แล้วงอขาขวาออกไปด้านข้าง ให้ฝ่าเท้าขวาเนี่ยแตะอยู่ด้านในต้นขาซ้าย กระดกข้อเท้านะคะ ให้จับความรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเน้นการทำซ้ำ เวลาที่เราทำซ้ำทุกคนสังเกตรอบแรกกับรอบที่ 3 ว่าความรู้สึกของการตึงรัดแน่นน้อยลงไหมนะคะ พอเขาเริ่มน้อยลงเนี่ยความยืดหยุ่นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง แต่เราจะไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเบาขึ้นได้โดยการก้มแค่ครั้งเดียว อันนี้ในกรณีที่คนตัวตึงตัวแข็งมากๆนะคะ ให้ทุกคนหันหัวไหล่ไปเป็นแนวเดียวกันกับขาด้านซ้ายคือขนานแบบนี้ แล้วก็ลองขยับตามจังหวะของคุณครูนะคะ เราจะใช้การหายใจเข้าไปเต็มปอดก่อนค่ะ เต็มคือเข้าไม่ได้แล้ว ทุกคนลองเหมือนหยุดแป๊บหนึ่งใช้วิธีเดินมือไปข้างหน้า โดยที่กระดกข้อเท้าซ้ายไว้เกร็งบริเวณต้นขา แล้วหายใจออกค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ พร้อมกับการหายใจออกด้วย หายใจออก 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 จนเจอจุดที่เราตึงที่สุดค่ะ และตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เราหายใจออกจนหมดพอดี แล้วเราก็พยุงตัวกลับขึ้นมา ตอนขึ้นหายใจแบบไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ให้ทุกคนจำความรู้สึกของการก้มรอบแรกไว้ว่าตึงรัดแน่นประมาณไหน เราจะก้มข้างละ 3 รอบนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นรอบที่ 3 นะ พอรอบที่ 3 ที่เราหายใจออกจนหมด เราค้างไว้ตรงนั้นในจุดที่เราตึงที่สุด แล้วเราก็กดนาฬิกาจับเวลาสัก 15 วินาทีถึง 30 วินาที โดยที่เราค้างท่าเนี่ยเราหายใจสบายๆ ไม่ต้องไปเค้นมาก แล้วเน้นคือเราจะไม่งอเข่าขึ้นมาเยอะ เพราะเราต้องการเน้นที่การยืดบริเวณหลังขานะคะ แล้วขาอาจจะมีสั่นๆนิดนึง แล้วให้ปลายเท้าของเราเนี่ยชี้ขึ้นด้านบนไว้ เพราะว่าถ้าเราให้ปลายเท้าแบะออกแบบนี้ มันจะโดนคนละมัดกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นให้ตั้งไว้แบบนี้นะคะ พอครบ 30 วินาทีแล้วก็ค่อยพยุงตัวกลับขึ้นมา แบบนี้เลย แล้วเราก็สลับข้างนะคะ